สวัสดีครับอยู่กับแฮ็คครัวเถื่อนบึงนครในเช่นเดิมนะครับ ยังอยู่กับเจ้า ยักษ์เขียวนะครับหนุ่มจอห์นเดียร์ 5050D นะครับ50แรงม้าวันนี้ เจ้าของนา ขับเองนะครับ เจ้าของรถไม่ค่อยทันใจเท่าไหร่ครับเจ้าของนาขับเองเลยครับนี่ครับแน่นอนแน่นอนครับ นี่แน่นอนครับเจ้าของนาขับเองเลย โอ้ขับแรงกว่าเจ้าของรถอีก โอ้แน่นอนจ้ะนะครับ บอเรเจมจ่าติด แต่เต้านาหนูเคยเวอร์เตเวอร์โมเวอร์เตเวอร์โมหนู มาดูฝีมือ ลูกโต๊ดนะฮะ คนขับมัวแต่กินข้าวครับจัดเองเลยครับ เอ้ยแน่นอนแน่นอนครับ นี่ไปหัดขับรถมาจากไหนนี่ โอ้โหจุลุ่ม โอ้โดนจุดควันไล่นะครับ นี่ครับ6 ผานนะครับ
นี่นึกไอ้ ข้อมาไป
1,000 กับ 96 ชั่วโมงนะครับ นี่ครับ
มุดเตียนเตยช่วยหน่อยลือได้เจ้าทุกปัตุเยนอนตรงนี้
นี่ครับมาถึงก็เตรของเขาเลยครับ <laughs> นี่บอลบันเร่จึงจ่าเตียนบอล
เกียร์ที่ไ
ฮะ ดักมือทำไม
อ้ที่จ้าไปเดิมนู้
ตัวเตรนูโตเตรตุปืนเลยจ้ะ โตโมซัน
<laughs> ลงมือสันหลังรุ่ยลงมือสัน
นี่คุณตะล่อนนู่นไงน้องผม
คนขับมัวแต่กินข้าวครับ
แต่ปลาเลยปลาเว้ย
ปลาล้าง
ตบปลาคุด
ต้มปลาล้าง
ปลา
นี่บริจุดตูจริงปันประมาณเราปัจจุบันปะเนี่ย
โอ้ทำดอบลิง
แต่บริจุดทูชาปะเนี่ยประมาณปะเนี่ยมาเรา
รูปความพาเลยเนาะ
นี่พัดตัวนี้ปีรุ
นี่สีปันนี้ ระยะห่างเดี๋ยวสีปันนี้
โอ้จะเฉยเซ่เลย
แต่เรื่องหลัง
โจลถอยวิ่งโจล
นี่ตึกเอง
ถอยโจล
โอ้ยเราตรงเรา
แม่มารับหนูด้วย อยู่ทุ่งนา
เตือปัว
เจ็บอย่างตะบีเนาะอย่างมีดเนาะ
เอาว่ามาเก็บ
อยู่ใกล้โรงเรียนที่ตะวันออกโรงเรียน
วันนี้อยู่ ติดกับโรงเรียนบ้านบึงนะครับ โอ้จูบ้านวีเลย นี่เธอบ้านไซโคกเราเลย ของนาขับเองครับ คนขับมัวแต่อู้ครับเจ้าของนาขับเองเลย แน่นอนมากเลยครับ อยู่กับหนุ่มจอห์นเดียร์ 5050D นะครับทีมงานเสี่ยสมมานะครับ แห่ง ครัวเถื่อนนะครับ ของเรามีครบวงจรครับมีรถไถมี พ่นหวานข้าวหวานปุ๋ยพ่นยาโอ้มีทุกอย่างครับสนใจติดต่อได้นะครับ รถวิ่งเลย ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวติดตามชมคลิปหน้านะครับ วันนี้ไปแล้วครับ